ผู้เข้าประกวดหมายเลข3ค่ะเด็กหญิงชนัญชิดามวยคำล้ายหรือน้องน้ำหอมค่ะ สวยงามมากนะคะน้องๆผู้เข้าแข่งขันทั้ง8หมายเลขในวันนี้มาพร้อมกับชุดไทยนะคะหลากหลายแบบหลากหลายสีสันนะคะพร้อมกับงานแต่งหน้าและเครื่องประดับที่สวยงามในวันนี้ค่ะ เป็นที่หนักใจของท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านกันอย่างแน่นอนนะคะ รอบนี้ส่งยิ้มหวานๆนะคะ เรียกคะแนนจากคณะกรรมการของเราได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวให้น้องเดิน ได้เลยนะคะรอบนี้ฟรีสไตล์ไปเลยนะคะ ให้คณะกรรมการได้ชมความสวยงามนะคะของเราในวันนี้ค่ะ